ปพห้านะครับปพห้า เนี่ยเราก็กรอกข้อมูลเข้าไปชั้นมัธยมปีที่ นะแล้วก็เปลี่ยนได้ภาคเรียนใส่รหัสใส่ชั่วโมงเข้าไป ใส่ชื่อผู้สอนใส่ชื่อนักเรียนเข้าไปนะ ทีนี้ปกมันก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะมีนักเรียน กี่คนกี่คนนะได้เกรดเท่านี้กี่คน ผลการประเมินคุณลักษณะอ่านคิดวิเคราะห์ แบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเนี่ยเราก็สามารถติ๊กติ๊กได้ว่าเรียนวันไหน เปลี่ยนเป็นขาดลามาสายได้นะนี่มันเลือกได้นะครับเลือกได้ ทีนี้มันก็จะสรุปเวลาเรียนให้เราอัตโนมัติ ว่าคนนี้มาเรียนร้อยละเท่านี้นะขาดหนึ่งลาหนึ่ง ขาดสองอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ คะแนนเนี่ยเราก็เก็บคะแนนได้นะเราจะเก็บช่องละเท่าไหร่เราก็เก็บไปเก็บไป นะ ตัวชี้วัดอะไรบ้างนะ สิ้นเทอมมา เราก็ อันนี้เราเก็บเพิ่งเก็บคะแนนได้สิบคะแนน แล้ว ของหน้านี้ใช่ไหมครับมันก็จะดึงมาหน้านี้นะ สอบ กี่คะแนนแล้ว มันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติถ้าเราเก็บเจ็ดสิบมันก็จะเป็นสอบสามสิบนะเราก็มากรอกคะแนนสอบเข้าไปเขาก็จะตัดเกรดเช่น แต่อันนี้มันเป็นเก้าสิบเพราะว่ามันเพิ่งเก็บได้สิบนะ เพราะว่ามันคำนวณให้เต็มร้อยนะ สมมติ เก้าสิบสอบได้หกสิบอ่าเนี่ยเขาก็จะตัดเกรดอัตโนมัติอ๋อคะแนนรวมหกสิบเก้า สองจุดห้าคะแนน ผ่านอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นปพนะครับเป็นปพ เราก็สามารถสั่งพิมพ์ได้นะ สั่งพิมพ์ได้จะพิมพ์หน้านี้ นะ หรือว่า จะพิมพ์ทั้งหมดนะ พิมพ์ปกอย่างนี้นะ พิมพ์เล่มปพ นะนี่อันนี้ก็คือเป็นทั้งเล่มเลย นะทั้งเล่มเลย นะ หรือว่าจะพิมพ์พิมพ์ใบรายชื่อเอาไว้เช็คชื่อ อ่าแบบนี้ ก็มีประโยชน์นะ สำหรับปพ โปรแกรม Excel นะ